สวัสดีครับ มีข่าวดีนะครับ มีข่าวดีนะครับ ก็ของเงินบำนาญชราภาพประกันสังคม นะครับ ก็คือในส่วนของประกันสังคมที่ว่า จะมีการปรับสูตรใหม่บำนาญชราภาพนะครับ ก็คือเดือนมกราคมนี้ล่าสุดนะครับ มีการนำเข้าครม.ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต้องรอดูกำหนดนะครับว่า จะบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้เลยหรือเปล่า นะครับสำหรับท่านใดที่รับบำนาญชราภาพอยู่แล้ว นะครับ หากท่านมีมาตรา สามสิบเก้า เข้าไปเกี่ยวข้อง นะโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีมาตรา สามสิบเก้า เข้าไปเกี่ยวข้อง ท่านก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นะยังไงก็ได้เพิ่มแน่นอนครับ นะทั้งหมด ห้าแสน ห้าแสน กว่าราย นะครับ ในส่วนของคนที่กำลังจะเกษียณอายุในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบสาม นะครับ อันนี้ก็ จะได้ในส่วนของเงินชดเชยให้ นะครับ ก็คือตามอัตราส่วนอย่างที่ผมนำเรียนไปก็คือ ปีแรกก็คือปีหกเก้านี้หนึ่งร้อยนะครับ เจ็ดสิบ ก็คือแปดสิบ ปีพศเจ็ดสิบเอ็ดก็คือหกสิบ เจ็ดสิบสอง ก็คือสี่สิบ นะครับ และก็พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ช่วงเปลี่ยนผ่าน นะครับ แต่ก็มี ในส่วนของ การที่พยายามจะล้ม การเลือกตั้งของบอร์ดประกันสังคม นะครับ โอ้ก็ ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเองก็ ออกมาแถลงข่าวนะครับ เรียกร้องความเป็นธรรม นะก็ เอาใจช่วยนะครับ หวังว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ มีคนบางกลุ่มโกงกิน นะครับ ในส่วนของเงินสมทบของผู้ใช้แรงงาน โกงกินหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณนู่นนี่นั่น นะครับ เยอะมาก นะครับ บอกได้เลย กล้าพูดได้เลยว่ามีการโกงกินครับ เพราะอะไร อ่ะเช่นคุณไปซื้อตึกสกายไนน์เนี่ยคุณซื้อไปได้ยังไง เจ็ดพัน ล้าน ถูกต้องไหม ปฏิทิน คุณเอาไปแจกใครถามประชาชนทั่วประเทศมีใครได้ปฏิทินของประกันสังคมหรือเปล่า นะฮะ แล้วก็จะมีโครงการไอทีที่เกิดขึ้นอีก โอ้เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเป็นกำลัง สนับสนุนในฐานะเป็นผู้ประกันตน มันคือเงินของเราทั้งนั้นเลย นะฮะ ถ้าเกิดไม่มีเงินของเราไม่มีเงินของผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้านะ ประกันสังคม จะเอาเงินมาจากไหนครับ ผมถามหน่อยประกันสังคมจะเอาเงินมาจากไหน ที่เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายหลายๆ ทีหลายๆครั้งหลายๆคราวเนี่ย มันก็คือเงินที่เราส่งอยู่ทุกเดือนนี่ผมจะบอกอันหนึ่งให้นะพี่น้องประชาชน ผมจะบอกอันหนึ่งให้ ท่านลองคิดตามผมนะลองคิดตามเล่นๆเราซื้อ ประกัน เราจ่ายปีละครั้งไหม เราจ่ายปีละครั้ง กรมธรรม์ ประกันสังคมล่ะ จ่ายทุกเดือนครับ <laughs> จ่ายทุกเดือนและจ่ายตามค่าแรงของเราด้วย ก็คือกำหนดไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไปนะ ใครที่ได้เงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับก็จะเริ่มแบบจ่ายเงินสมทบแบบเป็นขั้นบันได นะครับไม่ว่าจะแปดร้อยกว่าไม่ว่าจะ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรก็ว่าไป นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ภายหลังตัวเนี้ย มีการปรับแต่ว่าสวัสดิการหลายๆอย่างก็จะ ตามกันไปด้วยอันนี้ก็ ก็จะต้องสมดุลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จะต้องมีทีม มาตรวจสอบ ทีมประกันสังคมมาตรวจสอบนะครับ เพราะฉะนั้นการล้มล้างเนี่ยมัน การล้มทีมเนี่ยอืมดูได้ชัดเจนเลย นะครับผม ไม่ได้ไปอยู่ในครม.หรอกไม่ได้ไปอยู่ในการ เสวนาหารือหรอก นะแต่ผมก็เข้าไปดูข้อมูลของทีมประกันสังคมก้าวหน้าอยู่ตลอดนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะ นะบางสิ่งบางอย่างทำดีเราก็ต้องสนับสนุน นะครับทำเพื่อประชาชนทำเพื่อผู้ประกันตนเนี่ยเราก็ต้องสนับสนุน นะฮะไม่ใช่ว่าจะโจมตีอย่างเดียวเออ เราไม่ได้ไปโจมตีเขาอย่างเดียวนะอันไหนดีก็ว่าดีนะครับ สโลแกนนี่เหมือนของคุณบุ๋ม อันไหนดีผมก็ว่าดีต้องขอโทษนะครับพี่บุ๋ม <laughs> ทีนี้เราลองย้อนกลับมานะครับว่า ในส่วนของเงินประกันสังคมเนี่ย ถ้าเป็นสูตรเก่าอ่ะคุณจะได้แค่เท่าไหร่ฮะเอาห้าปีสุดท้ายมาใช่ไหมห้าปีสุดท้ายเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ หกสิบเดือน คุณไปต่อประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าคุณก็มีฐานเงินเดือนแค่ สี่พันแปดร้อย บาท จ่าย สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน จ่ายทุกเดือน แต่พอรับเงินบำนาญมาได้ หนึ่งพันสองร้อย ได้ หนึ่งพันสามร้อย ได้ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้แบบสูงสุดแล้วนะ <laughs> นะมีบางบางท่านบอกโอ้ผมได้ หนึ่งพันหกร้อย ว่างั้น <laughs> ยินดีด้วยครับยินดีด้วย <laughs> แทนที่คุณจะได้ สามพัน สี่พัน นะ แล้วประกันสังคมมาตราสามสิบสามหายไปไหนใช่ไหมมีแต่สามสิบเก้ามาคิดให้เรา โอ้โหตาเฉินยายชี นะครับเพราะฉะนั้น มันถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้องเรียกร้อง นะถ้าสูตรนี้มีการผิดพลาดไป ประมาณเดือนมกราคมเนี่ยยังไม่มีหมายกำหนดการยังไม่มีการเริ่มจริงๆจังๆเนี่ย นะผมว่าจะชวน ญาติพี่น้องชวน <laughs> พี่ป้าน้าอาที่จ่ายเงินสมทบอยู่เนี่ย ไปไหม ไปบุกหน้าประกันสังคมเลยไหมเอาให้มัน แล้วรู้แล้วรอดไปเลย <laughs> นะเพราะว่า เอาเปรียบมากนะครับ เอาเปรียบอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย แทนที่จะได้ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ได้พันกว่าบาท เดินไปตลาด สองวันก็หมดแล้วพันกว่าบาท นะครับบางคนบอกวันเดียวนะวันเดียวนะคุณหนุ่ม <laughs> วันเดียวไม่พอด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิด สูตรนี้ ยังคาราคาซังนะยังไม่สะเด็ดน้ำสักทีนะแต่จริงๆอ่ะมันสะเด็ดน้ำออกมาแล้วแหละ รอแค่วันคลอดนะครับแต่ถ้าผมผมสมมุติว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ แบบพลิกล็อกจริงๆเนี่ย ผมชวนพี่ป้าน้าอาเลย ไปเย้ยวๆกันที่หน้าประกันสังคมเอาสำนักงานใหญ่เลย เนาะ ผู้ประกันตนหลายล้านคนนะครับลองดูไหม ผมว่าไม่มีที่ยืนน่ะแถวประกันสังคมอ่ะนะครับ คือมันจะต้องถึงเวลาการเปลี่ยนได้แล้วนะครับสิ่งไหนที่ มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ต้องเปลี่ยน ไม่ใช่จะเต่าล้านปี ดักดานอย่างเงี้ยมันไม่ถูก สิ่งไหนมันเป็นของประชาชนก็ต้องเอากลับขึ้นมาเป็นของประชาชน ใช่ไหม คุณว่าผมพูดถูกไหม มันเป็นเงินเราแท้ๆนะเอาเบี้ยประกันอย่างที่ผมบอกเราจ่ายเป็นรายปีนะ แต่ประกันสังคม เราจ่ายทุกปี นะครับ ไอ้ไม่ใช่จ่ายทุกปีขออภัยจ่ายทุกเดือน พูดไปพูดมาผมก็สับสนในชีวิต <laughs> เอาหากชอบนะครับว่า ผมจะเอา เรื่องราวของประกันสังคมที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย มาเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายกดติดตามผมไว้นะครับ ขอบคุณครับ